เนี่ยหลายๆคนก็ติดภาพกันแล้วนะครับสำหรับพี่เบเบ้ ธันย์ชนกก็ชอบลงวิธีการออกกำลังกายบ่อยๆนะครับทำให้หลายคนก็มีภาพจำไปละล่าสุด เธอคนนี้เปลี่ยนภาพ เราจำภาพนี้นะปกติ จะเปลี่ยนกลายเป็นนางงาม คือเธอก็ลงภาพใน Instagram แหละ แล้วก็เขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าขออนุญาตเข้ากองค่ะสายนิดหน่อยมัวแต่ไปเข้ายิมเนี่ยเป็นภาพนี้ก็ได้นะจริงๆแล้ว
อืม
ซึ่งชาวเน็ตเข้ามาชมว่าเอ้ยสวยมาก ลงประกวดไหมแม่ แล้วเจ้าตัวเข้ามาตอบกลับอย่างขำๆนะ บอกว่าเวเดียวที่ลงคือเวโปรตีน
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสด ๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่น ๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ